เรียกผมว่าเสือตอนที่4เกมสตาร์ด้านไทเกอร์นอนไม่หลับเลยโว้ยเป็นความพ่ายแพ้ที่มาจากคนอื่นที่ไม่ใช่ป้ามันเจ็บใจจริงๆผมจะเลี้ยงลูกจนหมดแรงงั้นเหรอถ้าเป็นป้าป้าจะทำยังไงนะป้าก็จะบอกว่าแกลองไปทำด้วยตัวเองก่อนแล้วค่อยมาถามเฮ้ยตอนนี้ผมคิดไม่ออกนี่มันจะสมปีแล้วนะเสือทำไมมานั่งหน้าบ้านแบบนี้ นอนไม่หลับเหรอเสียงเล็กๆของใครคนหนึ่งออกมาทักผมที่นอนดูดาวอยู่ที่ฟูกเล็กๆนอกบ้านพักดูดาวน่ะที่นี่ดาวสวยดีผมขยับตัวจนชิดขอบแล้วตบฟูกอีกข้างข้างๆตัวผมเพื่อบอกให้เธอลงมานอนดูด้วยกันเธอก็ยอมลงมานอนแต่โดยดีเราทอดสายตามองขึ้นไปบนฟ้าเห็นดาวระยิบระยับมากมายถ้าบอกว่าเธอสวยก็คงโกหกนอนเอาไว้ใช้ในละครและน้ำเน่ามาก ผมเอาจีบสาวเท่านั้นแล้วประโยคพวกเนี้มันใช้กับยี่นี่ไม่ได้นี่เธอชอบผู้ชายแบบไหนอ่ะผมถามคนที่นอนอยู่ข้างๆถามทําไมอ่ะแค่อยากรู้อ่ะพ่อเธอห่วงขนาดนี้ผู้ชายแบบไหนจะทําให้เธอขัดใจพ่อได้ไม่งั้นขี้เละแบบเธอคงขึ้นคานแน่ๆผมแอบชำเลืองมองเธอนิดๆเธอมีสีหน้าคุ้นคิดเล็กน้อย <c oughs> ที่จริงวันนี้นายก็ทำให้ฉันขัดใจพ่อนะ ต่มันยังไม่พอไงยีซื้อบือ้อพ่อผมยังเป็นได้แค่เพื่อนอยู่เนี่ยจะเป็นผู้ชายแบบที่เธอชอบงั้นเหรอฝันไปเถอะเธอตั้งหากที่ต้องชอบผมแบบที่ผมเป็นแล้วนายล่ะสาวเยอะอยู่แล้วนี่นายอะ่ะชักจะเหมือนพ่อฉันก็ไปทุกวันแล้วนะเลิกซะนี่เธอกล้าสั่งฉันแล้วเหรอฉันน่ะเลิกอยู่แล้วถ้าเจอคนที่ใช่ใครจะเป็นคนที่โชคร้ายคนนั้นนะผมนอนตะแคงหันควบมาหาเธอ พวกที่เรานอนดูดาวอยู่นั้นน่าจะประมาณ3 4ถึงฟุตไม่ได้ใหญ่ขนาดที่จะหนีกันไปไกลได้หรอกโชคร้ายอย่างนั้นเหรอะฉนหลอขนาดนี้รวยฉลาดจะโชคร้ายได้อย่างไงโชคดีแล้วม่ว่าแหละนิสัยก็เสียเจ้าอารมณ์ขี้แก้งขี้วีนอ,อัตใจเธอหันมาหาผมพร้อมบ่นออกมาชุดใหญ่แล้วเธอชอบหรือเปล่าชิบหายแล้วดันเผอพูดอะไรออกไปวะเนี่ยเออในฐานะเพื่อนน่ะ ผมพยายามจะกบเกินสิ่งที่หลุดออกไปน้อยๆลงหน่อยก็ดีแต่นายดูแลดีทำอาหารอร่อยก็พอรับได้อะไรกันแค่พอรับได้เ,เหรอเธอต้องดีใจเลยนะมีแค่เธอที่ได้รับเกียรติที่ได้รู้จักฉันแบบเป็นการส่วนตัวแบบนี้เลยไม่อยากได้เมียไม่อยากงั้นเหรอผมยอมให้เธอรู้จักผมแค่คนเดียวเลยนะน้อยเนะ่ะ ผมตั้งท่าจะดีดหน้าผากเธอเธอเลยคิดจะหนีแต่ฟูกที่ใช้ดูดามันไม่ได้ใหญ่ขนาดที่เธอจะหนีได้ทําให้เธอเกือบจะตกจากฟูกแต่ดีที่ผมคว้าเธอไว้ทันเฮ้ยระวังผมเสียงดังใส่คนที่ไม่รู้จักระวังแต่เหมือนการคว้าเธอเมื่อกี้มาทําให้หน้าแทบจะชิดห่างก,กันเพียงแค่นิดเดียวคนตัวเล็กที่อยู่ในอ้อมกอดสัมผัสที่มันกําลังแนบแน่นมันทําให้ผมรู้สึกเออตึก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  ึก,กจะมาเต้นแบบนี้ไม่ได้นะสภาวะบังคับตัวเองไม่ได้หัวใจมันกำลังเรียกร้องเต็มที่เลยตากลมๆที่กำลังมองมาที่ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคุมตัวเองให้ได้หน่อยไทยเกอร์ผมต้องฝืนใจตัวเองแล้วปล่อยเธอไปไปนอนได้แล้วไปเดี๋ยวพ่อเธอก็ออกมาแหกอกฉันอีกอะที่จริงผมอยากจะอยู่กับเธอในสภาวะที่ปกติมากกว่านี้มันไม่ใช่สิ่งที่ผมคาดการเอาไว้ว่าจะเกิดขึ้น อาการหัวใจเต้นอย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆไม่ดีแนะ่เป็นอะไรหรือเปล่าเสือเธอทำสีหน้าเป็นห่วงผมที่จู่ๆก็เงียบไปผมไม่ได้เป็นอะไรแค่กลัวตัวเองจะแสดงความรู้สึกผ่านทางสายตาเท่านั้นผมพยายามมาตลอดที่จะจำกัดความรู้สึกที่ให้เธอเพียงแค่นี้พอเพราะกลัวว่าจะเผลอทำอะไรที่เกินเพื่อนไปเปล่างั้นก็อย่ามาไล่ฉันเธอกลับมานอนหงายอย่างเดิมเอา ไรก็ไม่ไปถ้าเป็นคนอื่นจะคิดว่าอ่อยนะเนี่ยฉันน่ะรู้ว่านายเหงาอยู่คนเดียวมันต้องเหงามากเลยใช่ไหมล่ะใครบอกเธอไม่เห็นจะเหงาสักนิดเอองั้นเหรอผมกําลังเหงาอยู่งั้นเหรอคนที่มองบนฟ้าน่ะไม่เหงาก็บ้ามีอยู่สองอย่างนายเป็นแบบไหนหละ่ะเธอยักไหลใส่ผมมันจะมากเกินไปแล้วเดี๋ยวนี้ถึงขั้นกับว่าฉันบ้าแล้วเหรอ,อ ผมจับเธอกดลงกับฟูกนิ่มๆสีน้ำตาลเอ้ยตายหาแล้วสัญชตาตญาณทำงานสีหน้าของเธอดูตกใจมากกับสิ่งที่ผมทำก็ตอนนี้ผมกดเธออยู่นี่ผมก็ตุกยิ้มนิ่มๆรู้ไหมคนที่ว่าฉันจะโดนอะไรอะไรจะป้้มฉันเหรอหลองตัวเองเกินไปหรือเปล่าผมคว้ามหมอนใบเล็กบนฟูกมากดใส่หน้าเธอไอ้เสือเธอตะโกนใส่ผมด้วยความโกรธแล้วหยิบหมอนปลาใส่ผมแต่ไม่โดน กล้ขนาดนี้ยังป้าไม่โดนเลยกากมากผมทิ้งเธอเอาไว้แบบนั้นแล้วเดินเข้าบ้านพักไปเลยเอ้ยแย่ yeah, จังตลกนะคิดว่าฉันจะป้ามเธองั้นเหรอฉันจะทำฉันทำไปนานแล้วยิงงุง้เธอกับฉันมันห่างกันเยอะผมจะไม่เลี้ยงบอลอีกแล้วเตะไม่ได้ก็ถือลูกวิ่งไปเลยก็แล้วกันในเมื่อเล่นตามเกมแล้วมันจะเหนื่อยก็เล่นนอกเกมไปเลยใครจะไปสนผมเล่นบอลไม่เป็นสักหน่อย วันถัดมาผมตื่นแต่เช้าแล้วโทรปลุกยายซื้อบื้อจอมขี้เศซาเพราะเธอต้องรับผิดชอบคำพูดที่บอกว่าอยากจะเที่ยวกับผมจนผมต้องยอมทำงานโต้รุ่งยันเช้าตั้งสองคืนเพื่อเคียงงานให้เธอเจ้าขาคอลลิน๊ดตูตูตูสายสนทนาโอ้อเสือมันยังเช้าอยู่เลยเสียงงงเงียของคนที่เพิ่งจะตื่น แม่คุ้นนี่มัน7จ็ดโมงแล้วนะออกมาเร็วๆไหนบอกอยากจะไปเที่ยวกับฉันไงอีกยี่สิบนาทีได้ไหมไม่ไหวอะ่ะช่างต่อรองเหลือเกินเร็วๆจะไปเก็บสตรอเบอรี่กินกันฮะงั้นห้านาทีจบการสนทนาเอาของกินมาล่อมันได้ผลทุกทีแค่ได้ยินแววๆว่าที่นี่ให้แขกเก็บผลผลิตจากต้นโดยค่าผลไม้คิดเป็นแบบกิโลเมาเมายีานั่นคงจะชอบ ไม่นานเธอก็ออกมาจริงๆเช้าไปเจ็ดนาทีเพราะฉะนั้นเธอต้องปัน่นฮะปั่นอะไรเธอทำหน้าสงสัยผมเลยชีย้ไปที่จักรยานที่จอดอยู่หน้าบ้านทุกหลังเลยผู้ชายแมนๆอย่างผมมันก็แน่นอนอยู่แล้วก็ต้องให้เธอปั่นสิแม้เธอจะปั่นไปบ่นไปแต่ก็เพราะความอยากกินเธอเลยต้องยอมปั่นจักรยานป้ายบอกทางบอกว่าถ้าจากตรงนี้ไปเราจะเจอจุดชมวิวก่อนเออมันไม่ขึ้น เธอพยายามจะปั่นจักรยานขึ้นเนินสูงชันเพื่อไปที่จุดชมวิวปั่นไปปั่นไปเอาแต่กินไม่ออกกำลังกายขายใหญ่อยากับโต๊ะสนุกแล้วนายนั่งเฉยเฉยยังมีหน้ามาว่าฉันได้เหรอเฮ้ยตลกอะจะทํายังไงนะถ้าเธอยอมร้องเหมียวเหมียวผมจะยอมลองจากรถให้ก็ได้นะเสือฉันหมดแรงแล้วแบกผมมาด้วยไม่หมดแรงสิเรื่องแปลก จักรยานกำลังค่อยๆไหลลงเพราะคนที่ปั่นตอนนี้หมดแรงซะแล้วช่วยไม่ได้แล้วนะผมลงจากจักรยานเพื่อเข็นรถให้เธอผมจะปั่นเองก็ได้แต่ผมอยากให้เธอเป็นคนปั่นก็แค่นั้นเหนื่อยอ่ะไม่ปั่นแล้วได้ไหมเธอฟุบหน้าลงกับแนดนจักรยานด้วยอาการเหนื่อยหอบถึงแล้วมาเร็วผมเรียกคนที่เหนื่อยไม่ยอมลุกจากจักรยานมาดูวิวที่จุดชมวิวที่ตกแต่งสถานที่ไวอ้อย่างสวยงาม ผมทอดสายตาลงไปยังภาพเบื้องหน้าวิวสวยดีจริงๆพางปล่อยความคิดในใจของผมให้ปลงไปด้วยผมไม่ใช่พวกเรลวซ้มที่จะเที่ยวไปมีอะไรกับผู้หญิงไปเรื่อยแต่เพราะว่าตัวผมเองอยากจะจำกัดความสัมพันธ์จำกัดความรู้สึกไม่ให้โฟกัสที่เจ้าขามากไปอ๋อฮโอ้ยสวยวัวตายควายล้มเลยนะเนี่ยผมหันไปมองหญิงสาวที่มักจะแสดงสีหน้าอารมณ์ของตัวเองออกมาอย่างชัดเจนทุกครั้ง อยากจะเป็นมากกว่านี้ทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลงเจ้าขาฉันอยากเลิกเจ้าชู้แล้วจริงเหรอ,อดีแล้วฉันไปกำลังใจให้นะไม่ได้อยากได้กำลังใจอะแต่อยากได้คนช่วยสาวที่มีในสต็อกมันเยอะเกินไปแต่จะให้ทำร้ายจิตใจทุกคนมันก็น่าสงสารเฮ้ยสาวในสต็อกมันจะไปมีได้ยัางไงาได้กันก็จบเพราะผมรู้ตัวอยู่แล้วว่าผมจริงจังกับใครทำไมต้องเป็นฉันนะ่ะ ก็ฉันมีเธอเป็นเพื่อนแค่คนเดียวนี่ผมมองคนซื่อบื้อที่ทำหน้าครุ่นคิดก่อนจะเดินลงมานั่งที่ม้านั่งคนเดียวผมจะต้องข้ามเส้นบางๆของเราให้ได้นี่นายเจอคนที่จริงจังแล้วใช่แล้วเหรอเสียงอ่อยๆนี่มันหมายถึงอะไรนะใช่แต่ประเด็นสำคัญเลยฉันไม่อยากเป็นแบบพ่อเธอเออจ้างฉันด้วยอะไรอะทุกอย่างที่เธออยากกินก็แล้วกัน คนเห็นแกกินตาลุกวาวไม่ได้ยินเรื่องของกินแม้จะแพงแค่ไหนอย่างนั้นเหรอถ้าฉันอยากกินอาหารมื้อละมือละ่ะอยู่ที่ว่าเธอจะทำงานคุ้มค่าจ้างแค่ไหนใครอ่ะไอคนที่ใช่ของนายเธอพูดแล้วเดินมานั่งข้างผมที่มานั่งด้วยอาการอยากรู้อยากเห็นทำไมฉันต้องบอกเล้าคนที่นายชอบจะต้องอึมสวยฉลาดคูคูแน่เลยอะเราเก่งดิื่อบอ้อไม่มีอะไรตรงสักอย่าง อา้าได้ฉันจะช่วยเราเป็นเพื่อนกันนี่ทำให้นายไม่เป็นเหมือนพ่อฉันมันก็คงเป็นบุญอย่างหนึ่งอย่างน้อยผู้หญิงก็ไม่ต้องเสียใจทามอีกครั้งเธอยินดีจะช่วยฉันใช่ไหมใช่ทุกอย่างเลยแม้กระทั่งจีบคนที่ใช่ให้นายด้วยผมก็ตุกยิ้มมุมปากให้คนตรงหน้าที่ช่างไม่รู้อะไรเลยเจ้าขาเกมสตาร์แล้วนะเสารนี้ฉัจะทำเค้กสตรอบเบอรี่ มาช้าอดนะขอใหญ่ๆนะแล้วฉันจะรีบไปแต่เช้าเลยห่วงแต่กินลืมไปหรือเปล่าว่าตัวเองก็ต้องทำมันด้วยเฮ้ยยอมใจเลยกินแบบนี้มันจะลงพุงเอานะเนี่ยเฮ้ยแล้วหลังจากวันนั้นเราต่างคนต่างกลับมากรุงเทพผมเริ่มคิดเรื่องทำให้เราไปไกลขึ้นได้ยังไงให้เธอไม่กลัวจะหนีผมไปยากชะมัดบอกไปตรงๆก็คงไม่เชื่อ เพอๆถ้าเธอไม่ได้ชอบผมผมอาจจะเสียเธอไปแน่แล้วผมจะทำลายความไว้ใจของเธอก็ไม่ได้นอกจากจะให้เธอยินยอมทำมันด้วยตัวเองเมื่อมาถึงบ้านผมก็ได้โทรหาใครคนหนึ่งที่มีควรโทรที่สุดเลย daddy calling ตึดตึดสายสนทนาว่าไงคิดถึงนะเอามาตรงๆ ผมจะเดินหน้าแล้วมันอาจจะทำให้ลุงคิมไม่พอใจบ้างแต่ผมจะทำทุกอย่างให้ไม่มีปัญหาผมแค่จะโทรมาบอกปัญหามันอาจจะตามมาช้าไปแกควรจะทำอะไรให้ไวกว่าน,นี้แต่ช่างเถอะไปเรียนรู้ด้วยตัวเองเรียนผูกเรียนแก้เองลุงคิมแกไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นถ้าเรื่องเยอะมากเดี๋ยวฉันจะให้ม้าแกไปจัดการอะไรอะลุงคิมชอบม้าจริงๆเหรอ สองคนนั้นเขาเคยคบกันอาจจะชอบหรือไม่ก็ได้แต่ที่แน่นอนคือความรู้สึกผิดอ,อะไรเคยคบกันเหรอตกใจไปเลยนะเนี่ยไทเกอร์คนที่ใช่มันมีได้แค่คนเดียวนะครับจบการสนทนาคำสั้นๆที่ความหมายแสนจะหลากหลายทำไมป้าถึงไม่พูดกับผมย,วยาวๆบ้างนะต้องให้ตีความคิดไปเองทำทุกอย่างเลย พ่อคนอื่นเขาเลี้ยงลูกแบบนี้กันไหมเนี่ยคนที่ใช่มันมีได้แค่คนเดียวอย่างนั้นเหรอชิไม่อยากให้ผมแก้งไอ้ซื้อบื้อน,นั้นมากเกินไปละสิจะพูดอะไรที่มันเข้าใจง,ง่ายๆตรงๆต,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 ตัวเลยไม่ได้หรือไงต้องแฝงความหมายในทุกคำแบบนี้ปวดสมองเป็นเหมือนกันนะโทรไปอุตส่าห์จะบอกว่าคิดถึงยังไม่สนใจเลยชิใจดำสุดๆไปเลยป้าผมเนี่ยปรดติดตามตอนต่อไป เอาแล้วไงไทเกอร์ของเราจะเดินหน้าจีบแล้วแล้วแบบนี้เจ้าขาจะหนีพ้นไหมแล้วลุงคิมจะกีดกันหรือเปล่าคุณผู้ฟังคิดว่ายังไงบ้างคะลองเม้นคุยกับแอดหน่อยนะสุดท้ายนี้เราจะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ้งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ